พี่น้องนักลงทุน เรานัดพบกันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงแรมแมนดาริน มา Start Up Up Start ความรู้การลงทุน นักวิเคราะห์ และสองปอผู้ยิ่งใหญ่ สนใจจองบัตรโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม คุ้มค่าเวลา คุ้มค่าลงทุน กับชาวชีวิตธุรกิจความสุข และรับของพิเศษด้วยนะจ๊ะ จากสมาชิก Stock review เป็นเวลา หก เดือน รีบจองบัตรกันในไว ช้าเดี๋ยวตกรถอีก โทร ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม
ครับพี่ม่อนสวัสดีครับผม
อ๋อ เมื่อเช้าประชุมเหรอคะ
ประชุมครับพี่
ถ้าก่อนเข้าประชุมนี่ตอนแรกจะให้ซื้ออะไร มีใจมีในใจไหมตอนเช้าอ่ะ บอกมา
<laughs> มีแต่ว่ามันขึ้นมาแรงนะพี่ม่อน
ตัวไหนตัวไหนคะ
ก็เป็นตัวน้ำตาลบุรีรัมย์นะครับ
อ๋อเหรอ
ก็ขึ้นมาค่อนข้างแรง
<laughs> เอสยังให้ตัวเดิมอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมาเท่าไหร่คะเอสตรงนี้
ครับ ก็ก็คืออย่างที่ที่วันนั้นเราแนะนำไปนะพี่ม่อนว่ากำไร
ค่ะ อ๋อค่ะ
quarter หนึ่งเขาจะทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ ประมาณร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบล้านบาท
ค่ะ โอ้บวกขึ้นมาเนาะสี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ แล้วก็ quarter สองก็จะทำ new high ต่อเนื่องนะครับราคาหุ้นก็เริ่ม reflect ในเชิงบวกนะครับ กับความคาดหวังเรื่องตัวการ
อืม
run โรงไฟฟ้าสองโรงนะครับ สิบหก เมกะวัตต์เต็มไตรมาส
ค่ะ
แล้วก็เรื่องตัวราคาน้ำตาลที่รอขายอยู่ในระดับสูงด้วย ก็มีการล็อกนะครับ เรื่องตัวราคาขายเฉลี่ยไปแล้วด้วยนะครับในช่วง คิว หนึ่ง คิว สอง จริงๆ คนที่เล่นน้ำตาลเนี่ยจะรู้กันดีว่าช่วงที่ขายนะครับ พวกน้ำตาลหลักๆเขาคือช่วงครึ่งแรกของปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กำไรในส่วนตัว core earning ที่เป็นธุรกิจน้ำตาลเองก็จะ peak ในช่วงครึ่งแรกของปีแหละนะครับฉะนั้นตัวนี้ก็เลยเริ่มเป็นภาพของการ outperform ขึ้นมานะครับผมครับ
ค่ะ
เอ่อแฟร์เราที่ สิบห้า บาทนะครับ หกสิบนะครับพี่ม่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้มันขึ้นมาชน สิบสาม บาท แล้วก็พักที่ สิบสองบาทแปดสิบ นะครับ
ค่ะ
แนวต้านก็ สิบสาม บาทนี่แหละ แนวต้านแรกก่อนนะครับ ผ่านได้เราดูที่บริเวณ สิบสามบาทห้าสิบ กับบริเวณ สิบสามบาทเก้าสิบ ครับ
อ๋อ
คือแนวรับกันขึ้นมาท่านี้เนี่ยนะครับเป็นซื้อลงทุนได้อยู่ แต่ว่าเขาไม่ควรย่อหลุดบริเวณ
ค่ะ
สิบสองจุดสี่ นะนะครับผม
ล็อกไว้ที่ สิบสองจุดสี่ นะ
ครับผมครับ
อืมอ่ะ ก็ขายได้ราคาดีเหรอคะน้ำตาลในครึ่งปีแรก
ครับ ก็จริงๆ ตอนนี้ที่เราเรามีการ preview ดูก็ราคาเฉลี่ยที่เราไว้ก็ สิบสี่ เซนต์นะก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ
จากเท่าไหร่
ครับผม โอ้จากช่วงครึ่งหลังปีแล้วมัน สิบ สิบเอ็ด เองครับพี่ม่อนมันน้อยครับ
อ้าวเหรอ ทำไมมันถูกขนาดนั้นน่ะ
ก็มันเป็นอย่างนี้ครับราคาน้ำตาลมันลงมาในช่วงก่อนหน้านี้เยอะนะครับ
แล้วเขาล็อกขายได้ราคาเท่าไหร่
แต่จริงมันเป็นช่วงปิดหีบอ้อยมันขายช่วงต้นปีแล้วครับครับ
แล้วก็ได้ราคาเก่าสิ
ไม่ใช่คือเราล็อกไว้ล็อกไว้ที่สิบสี่ครับพี่ม่อนหมายถึงว่าช่วง
สิบสี่ ใช่ไหมฮะ
คือจะล็อกล่วงหน้ามานะครับราคาน้ำตาลมันเริ่มขึ้นในช่วงปลายปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
เออเวลาล็อกก็คือล็อกในช่วงปลายปีก็คือเอามาขายขายในช่วงต้นปีของปีนี้นะครับผม
อืมอืม
ครับ
การโห
ครับ
จาก สิบเอ็ด มาเก้าสิบสี่ เลยเหรอ
สิบเอ็ดมาสิบสี่ครับ
อ๋อโถจ้ะอุ๊ย
เซนพี่เซน
หู
ก็สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์อะถ้าเราตีในเรื่องตัวราคาราคาขายนี่ครับผม
ตายแล้ว เจ๊หูตึง อืม อ๋อก็ไม่ต่างกันถ้ามองอย่างนั้นอ่ะตกเลยตกลงพี่บอกหูจะทะลุทะลวงไปเก้าสิบสี่อ๋อสิบสี่เซน
ครับ อุ้ยต่างดิพี่ตั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห
ก็ถึงว่าพี่ก็เลยหูอะไรจะไหนขนาดนั้น
อ๋อ ครับผมครับ
โอเคอ่ะแล้วมีตัวอื่นๆไหมที่กรภัทรเล็งไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ตัวอื่นๆที่เล็งไว้จริงๆผมว่าคนที่ต้องบอกคนที่เล่น Mid Small Cap เนี่ยตอนนี้จะรู้สึกอึดอัดนะนะครับแต่ผมอยากผมอยากจะบอกว่าเอ่อเป็นช่วงที่เราต้องรอคอยนิดนึงนะครับว่าหุ้นจะค่อยๆ
ค่ะ
outperform มากขึ้นวันนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีว่าตัว Big Cap มันเริ่มพักอะ Mid Small Cap มันเริ่มมาแล้วนะครับตัวที่เราเคยแนะนำก่อนหน้านี้เนี่ย
ค่ะ
Better World Green เนี่ยนะครับพอพักเสร็จเขาก็เริ่มฟื้นขึ้นมารอบใหม่นะครับขึ้นมาบาทเจ็ดสิบสี่ตัวนี้ก็ดูที่บนบาทแปดสิบนะครับก่อนแนวต้านบาทเก้าสิบแฟร์เราสองบาทห้าสิบเหมือนเดิมนะครับก็แนวรับก็อยู่ที่บริเวณ
ค่ะ อืม
หนึ่งจุดหกแปด นะครับ
ค่ะ
เอ่ออีกตัวหนึ่งที่เป็นภาพของการพักแล้วก็กำลังไต่ระดับขึ้นมานะครับก็จะเป็นคามาดนะครับพี่ม่อน
ค่ะ
ตอนงบออกก็มี sell on fact ออกมานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พักอยู่เจ็ดบาทจริงๆแล้วผมว่าเจ็ดบาทนี่แหละนะครับต้านบนก็ดูเรนเจ็ดบาทสามสิบกับเจ็ดบาทห้าสิบนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เคยแนะนำอยากให้จับตาดูก็พวก ที พี ซี เอช นะครับพวกเอราวัณแล้วก็ไพลอนในเดือนนี้นะครับที่ที่เคยแนะนำในตัวกลยุทธ์รายเดือนไปนะครับผม
ค่ะ อ๋อ ฮะ
ครับผม
เอราวัณแล้วก็ PYLON โอ้ยสองตัวนี้เท่าเดิมเลยนะเอสนะ
ไพลอนมียิว ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับตอนนี้คือราคาหุ้นอยู่ที่ สิบบาทสิบ จริงๆตรงเนี้ยคือจะเริ่มเบรกจริงๆก็คือ สิบสามบาทสี่สิบ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น pattern ของตอนนี้ดูถ้าดูราคาหุ้นเนี่ยเราเห็นมีลักษณะการ accumulate อยู่นะครับพี่มอน
สะสมหุ้นไปเรื่อย
นะครับ ใช่เพราะตอนนี้คือต้องบอกว่า Big Cap มันแรงอะนะครับ
ๆอา
คนยังไม่ได้มาจับตาในเรื่องตัว Mid Small เท่าไหร่นะครับ
แล้ว ที พี ซี เอส ล่ะคะทำไมไม่ขึ้นล่ะ
ตัว พี ซี เอช เป็นช่วงที่ผมคิดว่ามันเอ่อขึ้นมาแล้วจุดในการพักตัวนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันว่าจุดพักเนี่ยก็คือไม่ควรหลุด สิบหก บาท ตอนนี้เขาเลี้ยงอยู่นะครับ
อ๋อเลี้ยงข้างบนอยู่
แล้วก็มีการมีการยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันด้วยนะครับ
อืม
ภาพแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวรอจังหวะที่เอ่อ break out ขึ้นไปผมคิดว่าแนวต้านบริเวณ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ เนี่ยเราน่าจะได้เห็นกันในเดือนนี้นะครับมีโอกาสสูงนะนะครับผมครับ
อ๋อสักบาทหนึ่งนะอาๆ
กับตัว ที พี ซี เอช พูดนิดนึงว่ากำไรปีนี้แนวโน้มอะไรจะเป็นเป็นขั้นบันไดนะครับ
อืม
โตขึ้นทุกไตรมาสนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า earning จะมาอย่างที่เราประเมินไว้ไหมนะครับผมครับ
ค่ะ อา
ครับ
แล้วก็หมดแล้วใช่ไหมตัว Big Cap ล่ะคะ
ตัวตลาดสัปดาห์หน้าก่อนไหมครับ
ตัวไหนจะไปตัวไหนอ่าเชิญเชิญค่ะ
ตลาดสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับก็จะมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จุดนะครับแนวรับเนี่ยจุดในการพักของเขาเนี่ยนะครับอาจจะพักลงมาได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าจะไม่แรงจริงๆผมคิดว่าภาพตลาดรอบนี้เนี่ยจะเป็นการพักในวันแล้วก็ค่อยๆขึ้นมากกว่านะครับแนวรับของสัปดาห์เราอยู่ที่ หน สามหกสี่ หนึ่งสามหกศูนย์ นะครับผม
ค่ะ หนึ่งสามหกสี่ กับ หนึ่งสามหกศูนย์ ค่ะ
แนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะครับ เรามองตลาดเป็นขึ้นนะครับผม แล้วก็ Big Cap ที่เอ่อยังคงมีโมเมนตัมที่จะนำตลาดต่อนะครับ
โอเค
จริงๆยังเป็นแบงค์นะครับที่ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็ยังคงเป็น บี บี แอล เอ่อ ตัว เอส ซี บี นะครับ ตัว K-Bank ที่เราเคยแนะนำอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พวก The Laggard เนี่ยก็จะเคยมาอย่างตัวปูนใหญ่นะครับ แล้วก็อย่างตัว
อืม
ดี แท็ก แต่ว่า ดี แท็ก นี่ผมแนะนำนิดนึงว่า เอ่อ based on timing เนี่ยผมคิดว่าการเก็งกำไรเนี่ยเล่นได้ถึงประมาณสักวันพุธหน้านะครับผม
ค่ะ
วันพุธหน้าเนี่ยเอ่อจิตวิทยาของการเก็งบวกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการเล่นรอบเนี่ยให้ใช้จังหวะในการขายเล่นรอบออกไปนะครับ timing คือวันพุธนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราดู
ทำไมต้องเป็นวันพุธคะ?
คืออย่างนี้ครับ คือตลาดเนี่ยเก็งบวกในหลายประเด็นด้วยกันนะครับ ทั้งโอกาสที่อุตสาหกรรมจะมีการแข่งขันที่สูง สี่รายหรือไม่หรือไม่ หรือว่าจะมีเท่าเดิมนะครับ
อืม
มีการ expectation บวกเข้ามา แล้วก็มันมองในเรื่องตัวโอกาสที่จะมี synergy อื่นๆ เกิดขึ้นอีกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นความคาดหวังเชิงบวก
ค่ะ
แต่พอมันใกล้วันที่ สิบแปด เนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นวันที่ทาง แจ๊ส เองเขากำหนดไว้ว่าเขาจะมีการยื่นยื่นบทสรุปให้กับตัวกสทช.นะครับผม
อืม
ก็ตลาดจะมีจิตวิทยาลบในการในการขายมันออกมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดู timing ในการเก็งกำไรเลย ถ้าเชิงเทคนิคถ้าเราดูเนี่ย ดี แท็กมันคือการ
ค่ะ
break trend เนี่ยมันก็อาจจะมีโมเมนตัมบวกได้ แต่ว่าตอนนี้คือจุดในการเก็งกำไรเนี่ยคนที่เข้าใหม่เสียเปรียบละต้องบอกนิดนึงนะครับแต่ว่า
อา ก็มาจากสามสิบ กว่า
ใช่ สามสิบ
อืมๆ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าในเคสนี้เนี่ยถ้าเกิด แจ๊ส นะครับจ่ายเงินได้ตามเป้าจริงเนี่ยเคสที่ ดี แท็ก ขึ้นมาเนี่ยการโดน take ผมคิดว่า downside ไม่เยอะนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดที่เขาทำไว้
อ๋อ
เพราะว่าราคาหุ้นมัน price in ในเรื่องนี้ไปแล้วนะครับที่มากองอยู่ข้างล่าง
เออ ๆ ๆ
และจากจุดนี้เนี่ยเราควรจะมองในแง่ตัวความเสี่ยง operation risk ของ ดี แท็ก มันมีเยอะไหมจริงๆผมคิดว่ามีไม่เยอะมากนะครับ
เยอะยังไง Operation Risk
มีไม่เยอะมีไม่เยอะครับ
อ๋อมีไม่เยอะค่ะ
มีไม่เยอะครับ เพราะว่าหมายถึงว่าในการดำเนินธุรกิจของเขาเนี่ยโครงข่ายที่มีอยู่ในอีกสามปีข้างหน้ามันสามารถดำเนินการได้ตามปกตินะครับ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วในเคสที่ ดี แท็ก จะสูญเสีย market share แบบเยอะๆเนี่ยมันเป็นเรื่องตัวสิ่งที่เราจินตนาการไว้ก่อน เคสที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยเกมในเรื่องตัวสงครามราคาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเอฟเฟกต์เองเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ อย่างต้นปีเนี่ยถ้าเราเห็นเรื่องหนึ่งว่าหลายคน concern เรื่องตัว Advance เยอะนะครับกลายว่าสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย Advance ทำอะไรได้บ้าง Advance สามารถโอน สองจี นะครับมา สามจี ตัว สิบเอ็ด ล้านรายเนี่ยได้แล้วประมาณ ห้า ล้านกว่ารายนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างเร็วมากนะครับนั่นหมายความว่าในแง่ตัว
ค่ะ อืม
leader เองเนี่ยนะครับยังคงมีความเข้มแข็งในเรื่องตัวแบรนด์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับในภาพนี้ผมคิดว่ามันยังมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็บทสรุปของดีลนี้เนี่ยนะครับมันไม่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนเองเนี่ยนะครับทุกคนต้องรู้ว่าเข้ามาเก็งกำไรด้วยประเด็นอะไรนะครับผมครับ
อืม
ครับ
ค่ะ อา หมดแล้วเนาะ แล้วในส่วนของค่ะทีเฟคค่ะ
ครับตัวฟิวเจอร์นะครับก็เมื่อวานที่คุยกับกับนุ้ยไปนะครับ
ค่ะ ๆ ๆ
จริงๆก็ขึ้นมาแต่ที่ที่เรามองนะครับใกล้ๆบริเวณเก้าร้อยละนะครับ
อืม ๆ
อืมแล้วก็ตอนนี้
ของ เอสแปดเก้าเจ็ด เนาะ ให้ไว้
เอ่อตอนแรกที่เราให้ไว้ เมื่อวานนะครับคือ
ค่ะ
เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อยมันขึ้นมาบริเวณ
อ๋อๆเก้าร้อยเลย ค่ะๆค่ะ
บริเวณ แปดเก้าแปด คือตอนนี้ก็คงถือ long ต่อนะครับ แล้วก็
ค่ะ
จุดในการล็อก profit หน้า long เนี่ยเรายกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ คือตอนนี้เองเนี่ยนะครับ ตัวหน้า long เองเนี่ยนะครับ ยังคงไม่ควรหลุดบริเวณ แปดแปดสอง นะครับ
ค่ะ
คือถ้าหลุด แปดแปดสองเนี่ยผมแนะนำให้ล็อกหน้า long ทั้งหมด แต่ว่าการหลุด แปดแปดสอง ต้องบอกนิดนึงว่ามันไม่ได้สัญญาณที่บอกว่าเป็น short นะครับ ต้องบอก ประเด็นนี้คือย้ำมาโดยตลอดแล้วว่าจริงๆแล้วสัญญาณยังเป็น long อยู่นะครับ คือถ้าหลุดตรงมาก็ยังเป็นย่อ long เพียงแต่ว่าแนะนำคนที่ run trend ใหญ่มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือหลุด แปดแปดสอง เราต้องล็อกหน้า long ก่อนครับ
ค่ะ ได้ค่ะ อะ แล้วทองคืนนี้ล่ะคะ
ทองคำก็จริงๆขึ้นมาชนเป้านะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไปแล้ว หนึ่งสองหกศูนย์ นะครับ
ค่ะ
จริงๆต้องพูดกันตามตรงว่าผมไม่ได้แนะนำให้ทำสถานะอะไรนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเรา call ในสิ่งที่เราเห็นนะครับ เราบอกว่าถ้าเกิดคนที่มี long อยู่เนี่ย ตัวทองคำมันเบรกหนึ่งสองหนึ่งสี่ขออภัยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญขึ้น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมาที่ หนึ่งสองหกศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็คือมันถึงเป้าแล้วก็เบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ยังคงถือหน้า long ต่อนะครับ โดยมีเป้าเป้าหมายถัดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ กับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญอีกรอบหนึ่ง ในส่วนตัวจุดล็อกหน้า long นะครับ ขยับขึ้นมาที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม นะครับ ไม่ควรย่อหลุดครับ
โอเค กรอบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
คืนนี้น่าจะไม่หลุดนะ
ดูอาการแล้วไม่น่าหลุดนะครับ เหมือนตอนนี้คือเล่นเรื่องตัวสภาพคล่องแล้วก็ดันต่างขึ้นนะครับ
อา
ในภาพคล้ายๆช่วงอัด คิว อี กันแรกๆเลยครับ
ค่ะ เอ๊ะ รู้สึกเงิน ทุนนอกจะไหลเข้าบ้านเราใช่ไหมช่วงนี้
เข้ามาครับ คือตัวเลขที่เข้ามาเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับพี่ม่อน แล้วก็ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จริงๆ ถ้าเราดูทุนเฉลี่ยเท่านี้เนี่ย คือเขาไม่ได้ไม่ได้ทุนได้เปรียบอะไรเรามากเลยนะครับ
ค่ะ
ทุนเฉลี่ยที่ดัชนีหนึ่งสามสี่ศูนย์ แต่ว่าไอ้ long future เนี่ยเยอะจริง
อืมทำไมเขาต้อง
นะครับ
Long future เยอะขนาดนั้นเพื่ออะไรคะ
เอ่อ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่บอกว่าเอ่อตัว foreign เริ่มมองหุ้นไทยมันถูกนะครับ ถูกในแง่ไหนบ้างหนึ่ง valuation เนี่ย ทุกคนก็รู้ว่า เอ๊ะ ตอนที่ลงมาแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เนี่ย มันถูกจริงนั่นแหละ ยิ่งถ้าเราไปดูในรูปตัว dollar term นะครับ เราจะเห็นเลยว่าดัชนีหุ้นไทยเนี่ยปรับฐานรอบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเรามองแค่ตัวเซ็ตนะครับ เป็นภาพปกติในรูปไทยบาทเนี่ย เราจะเห็นว่าจุดที่ลงมาเนี่ยมันก็แค่ใกล้กับ low เดิมของปลายปี สองพันสิบสาม นะครับ แต่ถ้า foreign ดูเนี่ยเขาจะดูในเรื่องตัว dollar term ด้วย เพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องตัว เอฟ เอ็กซ์ จริงๆแล้วเนี่ยดัชนีปรับฐานลงมาใกล้จุดต่ำสุดในช่วงปลายปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับพี่ม่อน นั่นหมายความว่าเขามองในจุด ลงทุนที่ได้เปรียบมากๆแล้ว ก็เลยเริ่มมีภาพของการ allocate เงินเข้ามา แล้วยิ่งภาพของตัว สัญญาณการใช้นโยบายการผ่อนคลายที่มันชัดเจนขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับ นั่นหมายความว่าสิ่งของฝากฝั่งยุโรปเอง หรือว่าตะวันตกเอง มันไม่สู้ดีนักนะครับ เทียบกับเอเชียแล้ว ก็ทำให้ตัวเม็ดเงินที่ไหลออกไป สองถึงสาม ปีก่อนนี้เนี่ยมันเริ่มไหลกลับเข้ามานะครับ แต่ว่าตามผมต้องฝากไว้นิดนึงว่าตลาดมันขึ้นด้วยสภาพคล่องนะครับเพราะฉะนั้นต้องจับกระแสโฟลว์ให้ดีนะครับ
อะ ค่ะ
มาเร็วอาจจะไปเร็วก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเศรษฐกิจภายในมันเข้มแข็งเนี่ย
อืม
เราก็เห็น upside gain ของตลาดที่เยอะกว่านี้ได้เหมือนกันครับ
แล้วทำไมต้องมาเข้า future ก่อน แล้วทำไมไม่ซื้อหุ้นล่ะ
<laughs> ตอนแรกเข้า future เข้าพันธบัตรครับพี่มอน
ใช่ใช่ทั่วตราสารเข้ามาเป็นแสนแสนล้าน
ใช่ทยอยเข้ามาครับผม ครับ
และทำไมต้องเข้าสองตัว และที่เหลือถึงเข้าหุ้น
จริงๆผมคิดว่าเรื่อง leverage ด้วยมั้งครับ ตัว หุ้นเองเนี่ยนะครับ มันเอ่อเข้าในส่วนของ future เนี่ยมันได้ leverage ค่อนข้างเยอะกว่าในช่วงแรกครับผม
อ๋อฟิวเจอร์เล่นง่ายกว่า
ใช่ พอตอนหลังเนี่ยก็ค่อยๆเอ่อเห็นภาพชัดแล้วแหละนะครับว่าตัว กระแสการใช้นโยบายการผ่อนคลายมันน่าจะเกิดนะครับ ก็ค่อย allocate เข้ามาในส่วนตัวตลาดหุ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม คือตอนแรกเนี่ยเป็นลักษณะของการซื้อแล้วก็
แล้ว
switching เป็นรายตัวนะครับถ้าเราเลยไม่เห็นว่าเป็นการซื้อที่เยอะอะไรมากมายนะครับผมครับ
คือเหมือนสลับใช่ไหมฮะสลับตัว
ใช่เหมือนสลับตัวอยู่นะครับ เหมือนเขาปรับปรับ portfolio อยู่ในตอนแรกนะครับ พอได้เอ่อ timing ปุ๊บก็ค่อยๆดันพวก big cap ขึ้นมานะครับผมครับ
ค่ะ กรณีของต่างชาตินะคะ เล่นฟิวเจอร์มากกว่าเทรดหุ้น โอกาสที่เกิดความผันผวนจะเกิดความรุนแรงหรือว่าเสมอคะ
เอ่อปลายเดือนมีนาคมนะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงปิด contract นั่นแหละนะครับ เราเห็นความ volatile ตัว sensitive future กลับมาอีกรอบหนึ่ง คืออย่างที่เราเคยคุยกันไปว่าเวลาเขาโหลดสถานะหน้าอะไรมาเยอะเนี่ยพอช่วงปิด contract การ rollover เนี่ยนะครับมันสถานะจะเป็นตรงข้ามทันทีนะครับ เพราะฉะนั้น based on มุมมองนี้เนี่ยผมคิดว่าตัวตลาดหุ้นเนี่ยจะขึ้นอย่างน้อยสุดเนี่ยถึงประมาณช่วงกลางเดือนมีนาคมก่อนนะครับ
มีนา
หลังจะเป็นภาพของการปรับฐานลงมาเล็กน้อยครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้างั้นคุณเจอพี่วันที่ สิบสอง น่าจะมีอะไรเห็นแล้วยัง
สิบสอง
มีนาคมวันเสาร์ที่โรงแรมแมนดาริน
อ๋อเสาร์หน้าใช่ไหมครับ อ๋อครับ
<laughs> กลางเดือนพอดีเลยคุณกรภัทร
ผมลืมไปแล้วครับ
กลางเดือน
ผมเพิ่งนึกได้ ครับผมโอเคครับได้ครับเดี๋ยวเจอกัน
กลาง ภาคเช้าในของคุณเนี่ยเช้านะ กองกันตอนเช้าเลย
ครับได้ครับผม
เสร็จแล้วก็ค่อยกินข้าวกัน
ได้ครับผมครับ
ค่ะค่ะได้ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับผม